สวัสดีครับ แฟนคลับช่อง FC In Love Official ทุกๆ ท่านนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่อง FC In Love ด้วยนะครับ
ม่วนกันให้สุด และอยู่ที่ใจเกินร้อย Ladies and gentlemen, please welcome and enjoy หมอลำใจเกินร้อยโชว์
ตื่นแม่ลูก สลิง สลิง
หลับอีกแล้ว หลับอีกแล้ว
โอโร
บ่ได้นอนแต่ยามเว็น
โอโร
มาปลุกแม่เร็วๆ มาปลุกกับลูกชายเธอแม่
โอโร
บ่ฮู้เมียเลย
อะระหังพุทโธ
บ่ฮู้เมียเลยบัดนี้
โพธิสโย โสทิคุโณ โพธิสัตโต มหาลาโภ
โอ้ย เกือบ
ปิยังมะมะ
อันนั้นครูหน่อย เอา
ภวันตุโน โหตุสัพพทา
กาฟิว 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 พระโอรสน้อย
สาธุเด้อ
สัว บ่ลุกเลยว่ะ
คุณพระเสริฐผู้ใส่ซอง
กาฟิว กาฟิวลูก
สง่างาม
กาฟิว
ลูกของอัญชุลีน้อง
กาฟิว ตายแล้วฮะนี่ ลูกชายข่อย คือนอนคักนอนแน่แท้ กาฟิว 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 ว้าย ตายแล้วที่นี่ กาฟิว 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 เอา ลุกแม่ลูก ลุกแม่ เขาเล่นแล้ว ลุก <laughs> มันนอนหลับดีคักแน่แท้ ลุกแม่ เขาเล่นแล้ว ลุก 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 ลุกมาแต่งหน้าแต่งตา สำรวจความเรียบร้อยของของดูนี่ ลุกเลย ลุกเลย <laughs> เธอว่าแม่ปลุกเธอตะโดนปานใดแล้วเนี่ย
แล้วลูกดูแล้วตัว
<laughs> บังปลุกมันจะมาเธอมันบ่ลุกแม่เหรอ มันไปอึดหลับอึดนอนมาใส่นี่ มันไปนอนแต่ยามเว็นน่ะ ฮะ
อยู่
มันนอนหลายแล้ว ยามมื้อคืนน่ะ ยามมื้อเว็น
แม่นอีหลี เอาแม่ว่าจะเอาน้ำมาให้อันการให้ ไปแต่งเนื้อแต่งตัวได้แล้ว สำรวจตัวเอง สำรวจความเรียบร้อยเร็ว